ผู้ว่าจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตว์ออกแถลงการลงนามหนังสือถึงผู้ว่าบ็อนเตียย์เมียนเจ็ยของกัมพูชานะครับว่าขอความร่วมมือให้ย้ายชาวกัมพูชาที่เข้ามารุกล้ำพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วซึ่งได้เข้ามาสร้างบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ของไทยและเป็นที่นอกพื้นที่อ้างสิทธิ์ตาม MOU 43 ซึ่งชัดเจนว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทย โดยพื้นที่บ้านหนองจานหลักเขตที่ 46 47 พื้นที่ประมาณ 64 ไร่ มีชาวกัมพูชาเข้ามาสร้างบ้านเรือน 135 ครัวเรือนนะครับ ส่วนพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วหลักเขตที่ 42 และ 43 ประมาณ 20 ไร่ รุกล้ำมา 35 ครัวเรือน ซึ่งทั้ง 2 พื้นที่นี้เกี่ยวข้องกับกฎหมายป่าไม้ และเข้าข่ายเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จึงให้ผู้ว่าบ็อนเตียย์เมียนเจ็ยย้ายราษฎรกัมพูชาออกจากพื้นที่ลุกล้ำนอกราชอาณาจักรไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากไม่ย้ายออกจะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องครับ